สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสามหน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆไลค์ด้วยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะพี่ๆเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชค สำหรับวันนี้นะคะตรงกับ วันจันทร์นะคะ ก็มีลาวพัฒนาด้วยน้องแอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีปังๆนะคะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้แนวทางขอให้มานะคะ เมื่อวานนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ หลุดนะคะพี่ๆเนาะเมื่อวาน มาแค่เด่นสองนะคะ วิ่งรูดศูนย์ไม่มานะคะเมื่อวาน วันนี้น้องแอดได้นะคะ แนวทางหวยฮานอยได้เด่นที่แปด กับเก้านะคะ วันนี้เลขสูงนะคะพี่ๆ เด่นที่แปดกับเก้านะคะ ส่วนตัววิ่งรูดน้องแอดให้แปดนะคะ วันนี้ ท่านใดไม่ชอบแปดเอาเก้าไปพิจารณานะคะ วันนี้ขอให้ แนวทางนะคะมาเนาะ เมื่อวานนี้หลุดนะคะ วันนี้ขอให้ มาเด้งๆปังๆนะคะ ในตารางมีแปด มีเก้านะคะ มีสาม มีหนึ่ง แล้วก็มีห้า มีสี่นะคะพี่ๆเด่นที่แปดกับเก้านะคะ จับคู่จับวินได้นะคะพี่ๆสูตรนี้ เน้นนะคะ ตัวเน้นในสูตรนี้น้องแอดเน้นไปที่แปดเก้า แปดเก้า แปดเจ็ด แปดสามนะคะ แล้วก็แปดห้า แปดสี่ สำหรับตัวเน้นนะคะพี่ๆเนาะ ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอด จับให้นะคะพี่ๆ ส่วนท่านใดไม่ชอบแปดกับเก้านะคะ นำ เลขตารางนะคะไปพิจารณาจับคู่จับวินได้นะคะพี่ๆเนาะ ส่วนท่านใดนะคะที่ไม่ชอบสูตรนี้ก็รอชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายน้องแอดจะคัดเน้นให้อีกทีนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เอาไว้เจอกันในโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ